รายการนี้เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรมีผู้ปกครองให้คำแนะนำ รายการดีมีสาระและตลก แต่มีพิธีกรลามกและพูดหยาบคาย
ครัวเชฟบะ
ข้าวผัดอเมริกันเป็นอาหารไทยที่ถูกอ้างอิงถึงสองที่มาด้วยกัน บ้างก็ว่ามาจากคุณหญิงสุรีพันธ์มณีวัฒน์ที่เป็นคนคิดค้นด้วยความบังเอิญที่ร้านอาหารในสนามบินดอนเมืองเหตุเพราะมีสายการบินยกเลิกเที่ยวบินทำให้อาหารเช้าสไตล์อเมริกันที่เตรียมเอาไว้อย่างไส้กรอกและไข่ดาวเหลือเป็นจำนวนมากคุณหญิงเลยนำข้าวมาผัดกับซอสมะเขือเทศและวางไส้กรอกและไข่ดาวใส่จานทานเองและถูกสนใจจนเป็นข้าวผัดอเมริกันและอีกกระแสหนึ่งก็กล่าวว่าในช่วงสงครามเวียดนามมีพ่อครัวชื่อโกเจ็กได้คิดค้นเมนูข้าวผัดอเมริกันให้ทหารอเมริกันที่ประจำอยู่ที่จังหวัดนครราชสีมาและอุดรธานีได้กินจนเป็นที่กล่าวขานจนถึงทุกวันนี้อย่างไรก็ตามบะเจ้าจะทำอาหารยอดนิยมลูกผสมไทยฝรั่งเพื่อลุ้นบารานุภาพให้เราได้ชมกันในเมนูที่มีชื่อว่าข้าวผัดอเมริกันนะ
สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการครัวเชฟบะ
สวัสดีครับ ครัวเชฟบระ เอ้าไม่ใช่ครัวหาพาชิมเหรอครับพ่อ
ครับผม เฮ้ยบ้าอันนั้นมันอีกรายการแล้วมันรายการใหม่เออว่าแต่ครัวฮาปาชิมนี่มันยังไงอะกับไปตู
อ๋อ อ๋อรายการที่มึงได้ตังค์คนเดียวไงครับ
อ๋อไม่กดเนาะ
ไม่ไม่กดหรอก
อ่าดีดีดี
อิสา
อะไรวะอะไรมันมันแบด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 นี่นะครับเป็นช่วงใหม่ของรายการเรานะครับอ่าเป็นช่วงสิบคำถามซึ่งเราไม่รู้ว่าจะมีชื่อช่วงดีไหมว่าแบบกระไบตูกระทู้ร้อนเออหรือว่ามันจะมานานๆทีหรือยังไงไม่รู้เหมือนกันนะฮะแต่ว่าอยากให้มีการตอบคำถามอย่างที่แฟนๆขอมาครับวันนี้คำถามที่หนึ่งของวันนี้เสียงสูงคือคืออะไร อะไรเนี่ย
อืมผมผมเบื่อ
ยังไม่ทันเริ่มเลยโอเคเสียงสูงคืออะไรเราตกเทรนจากน้องแพรเปปเปอร์ชื่อเขานะฮะที่เขามาคอมเมนต์น้องแพรเปปเปอร์เสียงสูงคืออะไรผมจะบอกงี้นะฮะเสียงต่ำช่วงนี้ครับเอออยู่ไหน ใจมันหนาวเมื่อความเหงาหยดลงบนพื้นดินอย่างนี้เสียงต่ำครับใบตูครับเสียงสูงยังไงครับ
เธออยู่ใน ใจมันหนาว <laughs> ประมาณนี้ครับ
สูงแล้วเหรอโอ้พ่อกะฮาเลยพ่อกะสูงปี๊ดเลยไหนแบบเอาสูงแบบปี๊ดแบบคอธรรมดาเลยเอาไหนก็ใบตูเสียงสูงทำยังไงแล้ว
เธออยู่ใน ใจมันหนาว
เอออย่างนี้ตลกกว่า คำถามที่สองวันนี้ครับน้องแว่นเสื้อลายสก๊อตคือใครอ่าใน Mushroom Zoom In น้องแว่นลายสก๊อตที่อยู่ข้างน้องไม้นะคือน้องสาวแท้ๆของน้องไม้นะครับน่ารักทีเดียวตามติด ไอ จี เขาได้ครับที่นี่ฮะ นี่น้องมีนอ่าเป็นน้องสาวน้องไม้นะฮะคำถามนี้จากคุณครูไวครูครูแบบ teacher ครูแล้วก็ไวเป็นชื่อของเขาก็คำถามก็สมกับชื่ออยู่นะฮะ <laughs> เออถามเกี่ยวกับเรื่องความน่ารักของสตรีเพศคำว่าครูไวเข้าใจไหมกับใบตู
อืมก็คุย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 
เดี๋ยวพอพอเลยไม่ได้ใช้พูดขนาดนี้เดี๋ยวก็โดนเซ็นเซอร์เออครูไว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 
อ๋อ อืม
อืมนะครับคนที่สามนะครับอยากให้พี่ตะลุยตลาดแล้วมาทำกินจากคุณ ดี เจ จี ซี เอส กอล์ฟไทยแลนด์อะไรก็ไม่รู้นะฮะก็ต้องบอกว่าเวลาของเราไม่พอนะครับในสำหรับการที่จะไปถ่ายตามตลาดนะฮะก็ต้องขออภัยด้วยในอนาคตก็เดี๋ยวค่อยว่ากันเนาะเป็นคำถามที่สี่แล้วกันเนาะให้แขกดอยหาวัตถุดิบสิท้าทายดีเออ
นี่ไงอ่ะนี่ไง
มึงเอาแซลมอนมาเล่นมุกเลยเนี่ย
นี่ไงวัตถุ
วัตถุ
วัตถุไหม
วัตถุ
เออแล้วมันเป็นยังไงมันสุกยึดหรือยัง
ยังไม่สุก
ยังไม่สุกมันทำไมอยู่
มันมันดิบ
เออรวมกันเป็น
วัตถุดิบเฮ้ยโอ้โห
อ่ะโอ้โห
โอ้โหวัตถุดิบ
โอ้โห
โอ้โห
สุดยอด
วัตถุดิบ
ไงล่ะ
มึงเก็บไปเลย
เฮ้ยอะไรวะ
โอ้โห
แบบนี้ก็ได้เหรอครับพ่อ
จนได้นะเพราะว่ามันก็หาแล้ว
โอเคครับ
อ่าแขกเราหาวัตถุดิบแล้วครับสำหรับคุณเนติมะจันทบูรณ์นะครับคำถามต่อมาครับอยากดูการทำขนมบ้างอะบะจากคุณพิมาพิมาโอ้ผมโกรธเลยนี่ต้องบอกเลยถ้าเป็นเด็กไทยนะอย่ามาใช้คำผิดๆแบบนี้ไม่ได้ใช่ไหมกระบายตู
อืม
เขาไม่ได้เรียกขนมบ้างนะครับเด็กไทยจำไว้ถ้าจะรักเป็นคนไทยนะครับเขาเรียกขนมเบื้องครับผม
อืมพ่อครับเขาถูกแล้วครับ
อืม อืม
คือเขาถูกครับมึงอะผิดครับพ่อ
ทำไมอ่ะขนมบ้าง
ก็เขาจะทำขนมบ้างไงครับอยากดูทำขนมบ้างเขาถูกครับพ่อครับ
ไม่อยากเถียงนะเสียเวลาคำถามต่อมาครับพี่กอล์ฟน่ารักมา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 กชอบชอบปอลอเกี่ยวไหมเฮ้ยลามก
อะไรครับพ่อไม่เห็นจะลามกเลย
เกี่ยวไหม
ก็เขาหมายถึงเกี่ยวไหมอะ
เฮ้ยพูดเกี่ยวได้ด้วยเหรอ
เกี่ยวไหมอะเกี่ยว
บอกกอล์ฟน่ารักมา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 กเกี่ยวไหม
เกี่ยวไงพ่อ
ชวนกันอย่างนี้เหรอเด็กๆดูกับใบตู
ใช่เขาจะพากันไปเกี่ยวเบ็ดเกี่ยวเบ็ดตกปลาพ่อเกี่ยวเบ็ดตกปลา
กับใบตูอะไรของมึงเนี่ยมึงขยี้ลั่นกับกูอีกเนี่ย มึงต้องเบรกกูกับใบตู
เอาเหรอ
มึงต้องบอกไม่ใช่มึงต้องบอกว่าเขาเกี่ยวกันไหมพระเจ้าครับทีหลังทำไมไม่ต้องชิมครับวัดกันไปเลยครับผมเพื่อความบันเทิงจากคุณไทกิบิบิได้ครับต่อไปนี้ก็จะไม่ชิมส่วนใหญ่แล้วกันนะบางอันก็อาจชิมบ้าง คำถามสุดท้ายพี่โจ๊กอยากท้าไม่ให้พี่ลืมอะไรสักตอนหนึ่งตอนนี้นะครับผมขอท้าว่าครั้งนี้ผมจะไม่ลืมอะไรแม้แต่อย่างเดียวถ้าลืมขอให้เอาอาหารทาตัวและให้หมาเลียครับ เอาละครับคำถามของเราทั้งหมดก็ผ่านไปแล้วนะฮะเดี๋ยวยังไงนะฮะเดี๋ยวยังไงไปพบกับ
ลื่นลื่น
อะไรวะ ไม่ได้ตั้งใจใช่ไหม เนี่ยแครอทแครอทนี้อะไรเต็มเลยเนี่ยฮะเหมือนสวนสัตว์แล้วนะ
มันลื่นครับ
เออเดี๋ยวไปดูอาหารของวันนี้นะครับวันนี้ครับเป็นข้าวผัดที่ไม่ใช่ข้าวผัดอเมริกันนะครับ แต่เราขอตั้งชื่อว่าข้าวผัดอเมริกัน ไปดูกันเลยเอาไปหาแล้ว ถึงเวลาทำอาหารกันสักทีครับกับเมนูที่ชื่อว่าข้าวผัดอเมริกันเออมาดูวัตถุดิบซึ่งผมจะไม่มีทางลืมเพราะถ้าลืมผมจะต้องโดนลงโทษประกอบด้วยน้ำมันพืช ผงชุบทอดไข่ไก่ซอสมะเขือเทศซอสปรุงรสอ่า The Face The Face Thailand สตองสตองลูกเกดนะเนยซอสหอยนางรมน่องไก่เบคอนไส้กรอก พริกไทย และและ item ได้แก่ แครอทกระไบตูแท้ ถ้ามันเป็นแครอทธรรมดามันคงเป็น rare item ไม่ได้หรอก <laughs> พร้อมแล้วลุยดีกว่า กูลืมข้าว โดนเลย ยังไม่ทันทำเลย กูต้องโดนมาเลีย เอาข้าวก่อนนะครับ และมาแล้วครับข้าวมันลืมบ่อยจริงเนาะเขาถึงแซวกันนะเนาะ มาเลยแหละ item แครอทกับใบตูแท้เอาท่านที่มันแทะออก <laughs> เรื่องอะไรใครจะกินทุเรศ จานเดียวเสียวได้ทั้งคืน ดูวิธีหั่นจำให้ได้นะครับหั่นเป็นแท่งยาวๆหลังจากนั้นก็เป็นท่อน เขาเรียกหั่นเต๋าจริงๆเต๋าได้กว่านี้อีกนะฮะ สมชายได้กว่านี้อีกนะฮะ แต่ว่าอันนี้อาจจะเป็นแบบยาวนิดนึงโอเคไม่เยอะเกินไปผ่านไปฮะกับแครอทตามมาด้วยอะไรดีฮะลูกเกดใส่ประมาณเท่าที่คิดว่าจะมีการกินเกิดขึ้นเม็ดใหญ่เป็นร้านเนี้ยพูดถึงแต่จะหั่นออกก็ไม่ได้นะครับนะฮะเราเรียงข้าวให้เรียบร้อยนะฮะจากนั้นนะครับเดี๋ยวเราจะเริ่มจากการทอดพวกไข่ไก่แล้วก็ทอดพวกน่องไก่พวกเนื้อสัตว์ครับไปทอดเลยครับ ดูนะฮะวันนี้เราใช้กระทะเทฟลอนนะครับเพราะว่าไข่แบบอเมริกันสไตล์เนี่ยห้ามเป็นกรอบๆครับแล้วผมทำไม่ถนัดด้วยเออร้อนตัวเลยต้องบอกตรงนี้เลยว่าทำไม่ถนัดสุดๆน้ำมันลงไปครับน้ำมันพืชน้ำมันพรวดคนอื่นเขาจะใส่เยอะใส่น้อยไม่รู้ครับมาดูฮะไม่รู้ว่าต้องใช้ไฟแรงไม่น่าได้นะเพราะว่ามันห้ามไข่มันห้ามพุพองอ่ะห้ามกรอบไข่มันต้องแบบเป็นจานแบบจานแบบเหมือนเจดีย์วัดนั้น ไม่ได้วุ่นวายว่ะจานบินอะเออจานจานบินอะไม่รู้ว่าได้หรือยังนะแต่ผมจะใส่ลงไปเลยครับ เอาละครับเริ่มก่อตัวเป็นจานบินครับใครรู้วิธีทอดไข่ดาวแบบสไตล์อเมริกันนะฮะเม้นกูด้วย <laughs> เริ่มเละแล้วเราจะเบาไฟนะครับไม่ได้เลยไม่ได้เลยไม่เป็นเลยไม่เป็นอเมริกันเลยผิดมากครับขั้นตอนนี้ ไข่ดาวของผมมีอาการพุพองอย่างรุนแรงมากครับผมขอหยุดครับแล้วเอาเลยครับเพราะไข่ของอเมริกันนั้นต้องไม่สุกครับแล้วก็ต้องไม่แตกด้วย อ่ะอ่ะยังไม่แตกครับยังไม่แตกอึดมากอึดอึด อ่ะยี่สิบบาทอย่าบอกมันนะว่ากูเปลี่ยนไข่ใหม่ สวยกว่าเดิมด้วย <laughs> จะโกงหรือไม่โกงแล้วแต่วิจารณญาณนะครับก็แค่ไข่ก็แค่ไข่สวยด้วย ดูนะครับมาถึงขั้นตอนท่อนการไก่ไก่ครับท่านขั้นขั้นตอนทอดไก่นะครับอันนี้ผงชุบทอดอันนี้เป็นแบบปรุงสำเร็จรูปแล้วแบบเผ็ดจัดจ้านด้วยนะครับแต่เราไม่บอกยี่ห้อนะครับเพราะว่าเราไม่มีผลประโยชน์ต่อกัน นะฮะ ผมจะโปรโมทให้เฉพาะคนที่เห็นคุณค่าและจ่ายตังค์ผมเท่านั้นพอเดือดปุ๊บขอลดไฟเป็นไฟกลางครับเพราะว่าถ้าร้อนเกินไปแล้วเนี่ยข้างนอกจะไหม้ข้างในจะไม่สุกชุบไปสักพักนะครับความชุ่มชื้นมันจะกินขึ้นมาซึมขึ้นมานะฮะให้เราชุบสองรอบครับ เพื่อแป้งนี่มันจะกรอบกรอบกว่าหอมแล้วลงไปครับ เออน้ำมันไม่ท่วมด้วยเออคือ ไม่เคยทอดไก่เหมือนกันครับ เออ ก็ทอดเนี้ยฮะจนสุกครับ ระหว่างทอดไก่นะครับเรามาดูวิธีทำไส้กรอกสไตล์บร๊ะเจ้านะครับหันหัวออกนะฮะให้ทุกอย่างนั้นไม่มีหัวนะครับ แล้วก็ผ่า นี่นะครับไม่ยากครับไม่ยากเป็นกากบาทนี้นะครับโอ้ยระวังมือด้วยนะครับก็ผ่าเป็นสี่เหลี่ยมกากบาทนี้นะครับประมาณเลยครับก็ เอาลงไปทอดด้วยเลยครับ โหบานเลยครับหัวบานเลยครับ พวกนี้น่าจะสุกเร็วนะเราต้องเตรียมอุปกรณ์จะมารับมือสวยงามมากครับใกล้สุกแล้วครับ แถวบ้านเรียกสุกแล้วด้วยเนาะ โอ้หน้าตานี่เรียกว่าเป็นที่น่าพึงพอใจมากครับไก่แค่เอามีดผ่าหัวเป็นกากบาทครับไม่น่าเชื่อว่าจะได้ของน่ารักขนาดนี้ ในส่วนของเบคอนกันบ้าง พอแล้วมั้งหมดแล้ว เยอะอะไรขนาดนั้น ส่วนเบคอนนี่ก็จะเริ่มมีสุกๆบ้างแล้วนะฮะแบบนี้นี่ผมถือว่าใช้ได้แล้วนะครับ นี่ฮะ นี่นี่ถือว่าใช้ได้แล้วนะครับ เนื่องจากเวลาการถ่ายทำของเราในวันนี้นั้นไม่มากพอที่จะรอให้ไก่นั้นเป็นสีอย่างที่เราชอบนะครับผมว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันน่าจะสุกแล้วด้วยนะครับ เอาละฮะดังนั้นเราคงไม่รอแล้วครับเกรียมนิดๆมีความกระเรียมกระเรียม จริงๆเนี่ยถ้าเป็นเทฟลอนเนี่ยไม่ต้องใส่น้ำมันเลยนะครับแต่พอดีเนี่ยผมไม่มั่นใจฮะเพราะว่า ผมเป็นกระทะธรรมดากลัวน้ำมันจะเยอะไปครับสามารถเทออกได้แบบนี้ฮะ เป็นน้ำมันกลิ่นเนยฮะ ขอลดไฟฮะเป็นไฟมีเดียม เอาน้ำมันหอยหนึ่งช้อนโต๊ะซอสปรุงรส หนึ่งช้อนโต๊ะซอสมะเขือเทศ สองช้อนโต๊ะ ซึ่งแน่นอนฮะซอสมะเขือเทศเยอะไปครับ อะไรเนี่ยวันนี้นึกว่าจะรอดแล้ว หรือมันยังได้อยู่นะ ยังดูข้นๆอยู่นะเออมันอาจจะแบบหอนมะเขือเทศมันจวนใจ พริกไทยเร่งไฟแรงสุด ใส่พริกไทยเข้าไป ปิดไฟเลย ไม่มีโอกาสได้ชิมเหมือนกันครับเดี๋ยวเรามาลุ้นไปพร้อมๆกันกับข้าวผัดอเมริกันใส่ลงไปในถ้วยครับจริงๆแล้วข้าวผัดอเมริกันน่าจะมีอะไรที่เยอะกว่านี้ครับแต่ผมนั้นตันแค่นี้ฮะ แต่กลิ่นโอเคอยู่นะรสนี่สิไม่รู้เลย มาช่วยจัดจานเตเตเต เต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  เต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  ไข่เย็นด้วยหน้าตาชุลมุนมากครับไม่รู้เชื่อตากล้องเราจะรุ่งหรือเปล่าเสร็จแล้วครับข้าวผัดอเมริกัน
ครัวเชฟบะ
ช่วงเชฟบะพาชิม
ต้องขู่คำรามเข้าเลยช่วงนี้เชฟบร๊ะพาชิมเพราะเราต้องขู่เข้าเพราะว่าเราอยู่ร้านเสือคาเฟ่นะครับและอยู่กับน้องเจนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
น้องเจนเป็นอะไรครับที่นี่ฮะ
เป็นหุ้นส่วนร้านครับ
เป็นหุ้นส่วนร้านอายุเท่าไหร่เนี่ย
สามสิบสองครับผม
อันนี้เพื่อน หน้าหน้าเป็นหนุ่มเนาะหน้าไม่น่าผมแก่เงี้ยโอ้โหดูแลสุขภาพดีมากเลยนะคุณเจนเป็นหุ้นส่วน
หุ้นส่วนร้านครับผม
กับร้านนี้นะฮะแล้วก็ทำไมร้านนี้ต้องเป็นเสือคาเฟ่รู้ไหมครับเนี่ย
ก็หุ้นส่วนของแต่ละคนก็มีความเป็นเสืออยู่ในตัว
อืม
ก็เป็นกลุ่มไลน์ชื่อเสืออะไรอย่างเงี้ยแล้วก็หุ้นกันทำก็เลย
เกี่ยวกับผู้หญิงป่ะเสือ
ก็เป็นบางคนครับเป็นบางคน
<laughs> ไม่รู้ว่าคนไหนเนาะ
ครับ
โอเคเปิดมานานแค่ไหนครับ
เปิดมาแปดเดือนแล้วครับ
อุ้ยถือว่าได้กินใหม่ไม่แกะกล่องแปดเดือนไม่เคยมีสาขาอื่นมาก่อน
ครับผม ไม่เคยครับ
เปิดที่นี่นะฮะแล้วก็ไอเดียในการเปิดร้านครับคุยกันยังไงถึงจะมีเสือคาเฟ่กันมา
แหละ ก็แต่ละคนหุ้นส่วนก็ชอบกันคนละอย่างครับก็ใครชอบอะไรก็จับลงมาใส่ให้หมดเลย
อืม
ก็เลยจะเป็นครบวงจรนิดนึง
ครบวงจรเลยนะมีตั้งแต่แบบพวกขนมน่ากินน่ากินจนถึงแอลกอฮอล์เลยเมนูหลายๆอย่างเราก็อาจจะไม่ได้โชว์หมดเพราะว่าเรื่องแอลกอฮอล์เราก็นิดนึง
มีหมด ครับผม ใช่ครับ ครับ
เพราะว่าคนไทยเราไม่ค่อยชอบล้างแผลกันหรือไง <laughs> คนละแอลกอฮอล์นะครับผมมาเริ่มที่มุ้งมิ้งก่อนเลยอันนี้ชื่ออะไรครับ
ครับผม อันนี้เป็นสตรอเบอรี่โยเกิร์ตครับ
อืม
อืม
อืม หลอดที่ร้านนี้ดูดไม่ค่อยขึ้นนะครับเนี่ย
หลอดหลอดตันครับอันนั้น
อ๋อครับผม <laughs> ดูดูช้อนเข้าไปแล้ว นี่ขอชิมรสชาติกันนะนี่โยเกิร์ตเลยนะฮะ
สตรอเบอรี่ครับผม
โยเกิร์ตสตรอเบอรี่ครับ สั่งให้เมียด่วนๆเลยนะเนี่ย โหผมเพิ่งเคยกินแบบนี้ครั้งแรกมีเป็นเหมือนแบบปั่นเป็นน้ำปั่นด้วย
ใช่ครับผม
แล้วก็ใส่โยเกิร์ตอะไรแล้วก็มีเหมือนแยมสตรอเบอรี่
ครับ ใช่ครับผม
โอ้ท่านผู้ชมอันนี้รับรองเลยนะผู้หญิงชอบแน่นอนโยเกิร์ตสตรอเบอรี่อร่อยมากๆครับเรื่องจริงนะฮะเรามาชิมกันที่เมนูของคาวกันบ้างครับนี่อะไรครับ
อันนี้เป็นเสือพ่นไฟครับ
อุ้ยทำไมชื่ออย่างนั้นนะฮะ
เพราะว่ากินแล้วพ่นไฟได้แน่นอนครับ
โอ้โหเพราะว่าพริกแดงเลยนะฮะน้ำลายแตกนะครับน้ำแตกลายเลยครับผม
จัดจ้านแน่นอน
อืมอืมโอ้ย แสบคอเลยชอบนี่ถูกจริตผมมากเลยนะเพราะว่าเป็นเผ็ดแบบเผ็ดพริกป่นนะคุณผู้ชมแล้วก็แบบมีความเปรี้ยวมีความหอมเครื่องมันไม่ไม่เหมือนเผ็ดแบบเผ็ดส้มตำนะไม่เหมือนกันนะอันนี้เป็นเผ็ดในแบบฉบับเสือพ่นไฟครับโอ้น่าสนใจอันนี้ คุณกับแก้มอย่างดีเลยเนี่ย อันนี้ก็ชอบมาของต้มมาครับนี่นะฮะ
อันนี้เป็นต้มยำกุ้งครับผม
โอ้ทำไมสีแบบ สีดูโหจัดจ้านนะ
ร้านนี้ค่อนข้างดุครับค่อนข้างดุรสชาติจะดุนิดนึง
สมชื่อเสือคาเฟ่มีแบบเสือพ่นไฟอันที่รสจัดก็จัดเลย
ครับ จัดครับ
โอ้ไม่ได้ดูแค่ชื่อฮะรสชาติดีจริงๆครับให้สามผ่านเลยฮะต้มยำกุ้งนี่หอมเครื่องครบและรสชาติเปรี้ยวจี๊ดถึงใจขนาดนี้ เชื่อแล้วว่าทำไมเขากล้าเอาพวกนี้มา present เราเป็นเมนูหลักของเขานะอร่อยทุกอันจริงๆนี่อะไรครับ
อันนี้เป็นหมูย่างเหลียวหลังครับผม
ปกติได้ยินแต่กวางเหลียวหลัง
อันนี้เป็นหมูย่าง
เคยทำข้าเหลียวหลังนี่กับหมูกันเหรอฮะหรือยังไง
ไม่เคยครับผม
หมูย่างเหลียวหลังทำไมครับ
ก็เป็นหมูทอดในเตาทอดอากาศ
อ๋อ
น้ำจิ้มสูตรพิเศษของร้าน
ฮะ อ่าสูตรพิเศษของร้านนะครับสำหรับน้ำจิ้ม โคตรอร่อย น้ำจิ้มอร่อยกว่าร้านส้มตำหลายๆร้านเลยพระเจ้าน้ำจิ้มอร่อยมากสูตรของร้านเนาะดูดิแล้วหน้าตาพริกป่นข้นมากแล้วมีความหวาน เพราะผมชอบน้ำจิ้มมากเลยจริงจับมือทีนึง ร้านคุณเด็ดมากอันนี้นะฮะเป็นเมนูคาวอีกอย่างหนึ่ง
ครับผม
อะไรฮะเนี่ย
อันนี้คือทะเลสะอื้นครับ
โอ้โหชอบชื่อแต่ละอันทำไมทะเลมันถึงสะอื้นนะครับเพราะความดุของร้านอีกแล้วเหรอ
ต้องลองครับต้องลอง
อ้าวโอ้ยอุ้ยชอบความเข้มข้นของร้านนี้จังเลยอ่ะเดี๋ยวกลัวป้องปากไว้กลัวน้ำลายแตกใส่ดูเครื่องเขาว่าเครื่องเขาเยอะมากคุณผู้ชมทะเลสะอื้น
สะอื้นไหมครับ
มีวาซาบิ <laughs> โคตรดีอ่ะ คือไม่ใช่แค่ใส่วาซาบิเข้าไปแล้วเผ็ดขึ้นหัวคือเครื่องไทยของเขาก็โคตรอร่อยอ่ะอันนี้ถือว่าเป็นอาหารซีฟู้ดที่แบบนี่เป็นกับแกล้มดีมากๆเลยนะครับเนี่ยขอจับอีกทีฮะอย่าเพิ่งเบื่อมือผมเฮ้ยร้านนี้เคยมากินครั้งแรกนะผมไม่ได้มากินก่อนนะผมเห็นข้างนอกเขาตกแต่งสวยมากเลยแล้วโอ้โหอาหารฝีมือขนาดนี้เนี่ยสมควรที่จะได้รับความนิยมอย่างยิ่ง อือเอาลืมว่ามีวาซาบิ เผ็ดอย่างนี้อยากเอาอะไรมาดับเผ็ดหน่อยฮะ
ได้ครับเอาของหวานไหมครับ
มีของหวานนะฮะ
ใช่ครับ
โอ้โหเขามีของหวานแนะนำด้วยคุณผู้ชมแหวกเลยแหวกเลยโอ้โห ร้านที่มีอาหารรสชาติจัดจ้านขนาดนี้มีขนมน่ากินขนาดนี้เลยครับเนี่ยนี่ชื่ออะไรฮะเนี่ย
อันนี้เป็น volcano pancake ครับ
อ๋อขอช้อนหน่อยฮะอันนี้คือพนักงานสาวสวยของทางร้านนะครับโอ้ยโอ้ยโอ้โหดูเขินด้วย volcano pancake ครับคุณผู้ชมโอ้เป็นแพนเค้กฮะ อืมโอ้โหพระเจ้าน้ำช็อกโกแลตดีมากอะเข้มข้น อืมตัดกับไอศครีมวานิลาเกินจะบรรยายจริงๆครับ อืม อร่อยมากเลยพี่
ครับขอบคุณครับ
<laughs> พี่พี่อายครับมีแฟนยังครับ
ยังครับผม
โอ้โหเรียบร้อยเดี๋ยวเตรียมดูที่อยู่เลยนะเตรียมดูที่อยู่เลยสาวๆเอาแล้วเอาแล้วงานเข้าไม่มีแฟนอันนี้อะไรฮะ
อันนี้เป็น classic toast ครับ
classic toast
ครับ
เทได้เลย
ได้เลยครับ
น้ำผึ้ง
ได้ครับ
classic toast ต้องมีการหั่นกันนิดหนึ่งออกแรงกันบ้างอะไรบ้าง classic toast นะครับ ยอดเยี่ยมจริงๆเชื่อว่าทุกคนที่ได้มีโอกาสมาทานจะหลงรักร้านนี้ทั้งเมนูแบบเครื่องดื่มผู้ใหญ่ที่เราเปิดเผยไม่ได้โอ้โหมีแบบเสือสิบเอ็ดตัวอะไรแบบ
ใช่
โอ้โหยิ่งใหญ่มากต้องมาดูเองถ้าใครชอบสายนั้นขนมน้ำสำหรับคนที่ชอบดื่มน้ำปั่นนี่สุดยอดมากอาหารรสจัดผมว่าตอบโจทย์วัยรุ่นไทยแล้วก็คนหลายๆวัยมากๆครับและสำหรับคุณเจนซึ่งยังไม่มีแฟนด้วยนะฮะเป็นหนึ่งในเสือของร้านนี้เสือตัวนี้จะกัดเจ็บแค่ไหนสาวๆต้องมาพิสูจน์เองได้บอกลายแทงครับร้านอยู่ไหนฮะ
อยู่พุทธมณฑลสายหนึ่งครับตรงข้ามโจ๊กเปิดหม้อครับ
โอ้โห โอเคนะครับวันนี้ต้องบอกเลยว่าอาหารรสชาติดีจริงๆครับ
ครับ
ร้านก็สวยมากขอแนะนำให้เพื่อนๆมาเที่ยวมากินร้านนี้ได้เลยวันนี้ต้องขอบคุณคุณเจนก่อนนะครับ
ครับขอบคุณมากครับ
ช่วงหน้าครับแขกดอยคอยชิมมาตัดสินชะตากรรมกันเลย โอเคขอบคุณครับ
ช่วงแขกดอยคอยแดะเอ้ยชิม
ช่วงที่เรารอคอยมาแล้วกับข้าวผัดอมีไรกันเชิญเขาคนนี้เลยดีกว่าต้องเป็นคนที่รู้จักข้าวผัดชนิดดีๆจะเป็นชาวอะไรไม่ได้นอกจากชาวนี้เลยคุณก๊อฟชาวอเมาละกัน
อ่า
โอ้ เมามาเลย
เล่าเคียอะไรฟองฟอดเลยวะ
อ้าวเหล้านี่ไง
เล่าอะไร
เหล้าอัดโซดาไงเหล้าแก๊สไง
อ๋อ อะอะไรนะ
อ่ะเอาเมาละกัน
เอามาละกันอะไรเนี่ยเปิดได้เลยไหม
เปิดเลย
เปิดเลยเฮ้ยเอาเหล้ามาดิเออเอามานี่
เนี่ยคนเขานึกว่าเป็นเหล้าจริงโดนแบนมันนะมันเป็นน้ำหวานเด้อเออ
มันเป็นพ็อปมันเป็นพ็อป
บอกให้ อืมแต่เล่นเมาเล่นเมาเล่นเมาเอออืม
เล่นเมา เออ
อืมชอบดมกลิ่นเลย
เฮ้ย เลย
นี่ฮะข้าวผัดอำไมอะไรกัน
เฮ้ย
เออนะ
อามีอะไรกัน
เออหน้าตานัวสัน
โอ้ยเฮ้ยแต่หน้าตาโอเค นี่มันต้องเสิร์ฟทางนี้หรือเปล่า
เออไม่มีผัก จริงๆก็ต้องมีมะเขือเทศ
เออเฮ้ยเห็นบอกว่าถ้าลืมอะไรเราต้องโดนเอา
เออกูโดนอยู่แล้วล่ะกูลืมข้าว
จริงเหรอ
เออผัก
ถ้ามีเวลาเนี่ยจะต้องโดนหมาเลียด้วยนะ
เอองั้นรีบรีบชิมเลย
เออ
เอ้ย
นี่แต่ใส่ได้นะใส่ได้นะเพราะว่าเป็นคนชอบใส่ซอส
ได้ได้ใส่ได้ กินตามถูกไงตามสูตรข้าวผัดอเมริกันไง
อ่าโอเค กินแล้วนะฮะทดสอบเลยอย่างรวดเร็วนะครับ
อื
โอ้ยไข่นี่มัน
มก็ อืม
อย่างกับลาวา
อืม
volcano
โอ้แค่นั้นอืม หน้าตาของเขานั้นพิสูจน์อะไรไม่ได้ทั้งนั้นนะครับแล้วนี่เราทำตามคำท้าของจดหมายด้วยว่าจากคำถามด้วยว่าเราไม่ชิม
อืมขอเพิ่มเครื่องเคียงนิดนึง
ไปแล้ว
ลองชิมจริงจังครับผม
ครับเบคอน
ไม่ใช่ว่าจะมาแบบวิจารณ์กันเล่นๆนะฮะ
ครับเบคอนครับอืม
อื มจิ้มด้วยไหม
แล้วแต่
อืม
อืม <laughs> ถ้าเป็นกู <laughs> อืมเอาละไก่ครับ
อืม นี่คือทำมาโดยที่ไม่ชิม
ไม่ชิมครับ
แล้วบังเอิญสุกด้วย
สุกครับโอ้ทอดนานมากครับ
นานมาก อืม
เคี่ยวไก่เข้าไปด้วยครับตอนนี้เอาน้ำซุปไหม
นี่เหรอ
<laughs> ไอสัตว์
ผมก็มี
เป็นการชิมที่นานอีกแล้วของก๊อฟครับเขาละเอียดไงให้คะแนนแบบละเอียด
ต้องชิมทุกอย่าง
พอยัง
ก็พอแล้วสรุปได้แล้ว
อ่าสั่งเลยครับสั่งเลยครับคนเมาสั่งเลยครับตอน นี้นะครับ
ใครเป็นคนต้นคิดว่าว่าคนทำห้ามชิมอาหารเนี่ย
<laughs> ไม่เป็นไรเดี๋ยวปรับเปลี่ยนกันได้
เราสนุกสนุกเลยใช่ไหมเอาสนุกเอาสนุกนะ
เออใช่ใช่ ครับผม
บารานุ
<laughs> โอ้มาทื่อ
บารานุ บารานุ บารานุภาพครับผม
ๆเฮ้ย
บรานุภาพ
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวนี้ชอบหลอกไอ้สัส
อร่อย อร่อย
เออ
โอเค
นะ
แล้วก็ทอดเทิดอะไรเนี่ยใช้ได้นะกรอบมากเลยไอ้เบคอนนี่ก็กรอบไอ้นี้ก็
โม
ไก่ทอดก็หอมนะ
อืม อืมอืมข้าวผัดก็โอเค
แป้งเปิ้งอะไรนี่ถือว่าใช้ได้เลยข้าวผัดนี่ก็โอเคนะครับ
ก็เกือบไม่บรรลุภาพตรงที่แบบการจัดมันชาวบ้านไปหน่อย
อืม อืมจริงๆแล้วถ้าข้าวมันแห้งกว่านี้ตอนก่อนที่จะทำได้ก็จะดีใช่ไหม
ใช่ใช่
ใช่ไหมอันนี้อาจจะเกือบแฉะแต่ก็ไม่ถึงกับแฉะนะ
ใส่ซอสใส่ซอสมะเขือเทศ ใส่ซอสมะเขือเทศเยอะ
เยอะได้อีกเปล่า
เหรอ
ใช่ไหม
อืมแต่
ถ้าข้าวแห้งอาจจะใส่ซอสมะเขือเทศเยอะได้อีกนิดนึงเพื่อความแบบรสชาติ
มัน อืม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 
ของแบบข้าวผัดอเมริกันที่เขาทำกันนะฮะ
เอาละไม่รู้ให้ ให้คืนไม่ได้ให้แล้ว
ทำไมอ่ะ
งานอนุภาพให้แล้วให้เลย
ไม่วิจารณ์ให้ฟัง
อืม
นะในเรื่องของการทอดเครื่องเคียงต่างๆก็
อืมแต่พอกินพอกินกับพวกเครื่องต่างๆก็เข้า
ไข่ไข่ก็ผ่านส่วนตัวเป็นคนชอบไข่ดาวไม่สุกแบบนี้อยู่แล้วหรือว่าใครที่จะไปประยุกต์ทำให้มันสุกก็แล้วแต่ความชอบเลยนะครับแต่ว่าวันนี้
ให้แล้วให้เลยบรรลุภาพ
น่าจ้าไม่เปลี่ยนไม่เปลี่ยนโอ้โหเลยใช่ไหมดีไม่เป็นลูกนี้มา
เปลี่ยนไม่ได้ ตอนแรกเป็นลูกนี้ครับ
โอ้โหมีแก้มือเองด้วยที่โกงว่ะได้ได้อยู่นะคนทำผิดพลาดก็ยังไม่ออกมาจากครัวเดี๋ยวว่ายังไม่เสร็จนะไม่เป็นไรก็นั่นแหละครับบรรลุภาพนะครับวันนี้ก็ต้องลากันไปก่อนจากกันไปวันนี้เอาของคมมาฝากแล้วกัน
ครับผม ครับ มีคำคมเหรอ
สำหรับคนมีความรักไง
คนมีความรัก
เออคนมีความรัก
ช่วงนี้ใกล้วาเลนไทน์แล้วด้วย
ใช่นะครับ
มึงจะบ้าแล้วไงล่ะ
เอายังเหรอ
เดือนอะไรก็ไม่รู้
โอ้ยตะไก
อืม
สำหรับคนที่มีความรักเนี่ย
ครับผม
บางคนเนี่ยผมขอบอกเลยว่าการที่เราเนี่ยนะจะคอยวิ่งตามความรักเนี่ยมันไม่ใช่ความรักครับพี่โจ๊กเพราะมันคือการออกกำลังกายนั่นเองครับผมไปก่อนแล้วครับวันนี้หมดเวลาแล้วสวัสดีครับออกกำลังกายก่อนนะครับผมไปแล้ว
อย่าเพิ่งเบลอภาพการวิ่งคือการรันเพราะถ้ารันไม่มีเว้นวรรคมันคือรักไม่มีเว้นวันโอ้คิดนานมาก
โอ้ยคมคมว่ะตอนนี้เดี๋ยวเราต้องมาถึงกระบวนการการทำโทษพี่โจ๊กนะครับที่ลืมของนะฮะโดยการเอาอาหาร
โอ้ยเรียร้อน โอ้ยทรมานกว่าหมาอีกเนี่ย โอ้ย ไม่ต้องเยอะมากเดี๋ยวหมาท้องเสีย
อ๋อเหรอเหรอเหรออ่าได้ได้ได้
ให้พ่อเองพ่อเองลูก
ถ้ามันไม่กินอ่ะ
พ่อเองลูกพ่อเองลูกพ่อเองพ่อเองลูก นี่พ่อเอง นี่พ่อเองลูกเอ้ย ลูกรักของพ่อ
มันแม่งธรรมชาติดีว่ะนี่บนนี้ลูกบนนี้
พ่อเองลูกเป็นไร พ่อเอง พ่อเอง
ไม่ต้องสอนมันเลยไม่ต้องจับอะไรวะ
พ่อเอง พ่อเองลูก
เฮ้ยแม่งธรรมชาติมากอ่ะ
โอ้ย
โอ้โห
โอ้ยไม่ช้าอย่างนี้เล่า เร็วๆอ้า
เฮ้ยแม่งไล่งับด้วย
ทำไมกูต้องขึ้นโอ้ยมาเป็นคนขี้ลืมเนี่ย
อย่าลืม Subscribe และกดไลค์พวกเราด้วยนะครับ